แต่นี่มันเป็นฉากใหม่ มันโคตรเป็นฉากทัศน์ใหม่ของการเมืองไทยเลย ซึ่งไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอน จากการที่ตัวเองเป็น เอฟ ซี การเมืองเป็นคอการเมืองมาตลอด เกิดมา สามสิบเจ็ด ปีอะ อุ้มก็ไม่เคยเห็นมิติอย่างนี้ในการเมืองไทยนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา พรรคประชาชนนะคะ นำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแคนดิเดตนายกได้เปิดตัวทีมบริหาร หรือสิ่งที่เราเรียกกันว่ารัฐบาลประชาชน ที่เป็นของประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกัน คุณเห็นไหมคะ ทีมบริหารที่เปิดมานี้ เป็นผู้มีความรู้ผู้มีความเชี่ยวชาญ เราไม่เคยเห็นเลยค่ะ กับการเตรียมตัวที่มีความพร้อมขนาดนี้ เปิดหน้าทีมบริหาร เปิดเลย ชัดเจนเลยว่าใครถ้าได้เข้ามาจะเข้ามาดูแลทำงานและควบคุมกระทรวงไหนหรือ ซึ่งโดยปกติเนี่ยอย่างตามหลักการเมืองที่เราคุ้นชินเนี่ยการแบ่งโควต้ากันก่อน ซึ่งการได้โควต้ารัฐมนตรีเนี่ยมันก็ต้องมาจากจำนวนสส กี่ที่นั่งกี่ที่นั่งที่เขามีในพรรคนั้นแล้วเอามารวมเป็นสัดส่วนโควต้าเพื่อตั้งรัฐบาลถูกไหมคะ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครคิดหรือจะกล้าแม้จะทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันจะต้องรอให้เกิดการรวมกันก่อน พอรวมเสร็จปุ๊บก็ต้องแบ่งโควต้าตามสัดส่วน เช่นสมมุติถ้ามีสสสักสิบคนก็อาจจะได้สักหนึ่งรัฐมนตรี โดยที่ผ่านมาคนไทยเราคุ้นชินกับวิถีแบบนี้ค่ะ ประชาชนคนไทยต้องเลือกเอาแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณจะอยากได้แบบไหน คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้ารออยู่แล้วค่ะ แบบนี้เลยทีมบริหารทีมงานมีคุณภาพ มีโปรไฟล์มีประสบการณ์ การศึกษาดี ทั้งนั้นเลยค่ะ มีมาให้คุณเลือกแล้ว หรือคุณจะรอในสิ่งที่คุณไม่รู้ และไม่สามารถคาดเดาได้ คุณจะต้องรอว่าใครจะต้องมารวมกับใคร คุณจะต้องรอว่าเราอาจจะได้คนที่มีความรู้มีความสามารถหรือเปล่า หรืออาจจะได้คนที่ไม่มีความสามารถตรงกับกระทรวงนั้นหรือเปล่าหรือคุณอยากจะต้องรอลุ้นแบบนั้นคะ ดังนั้น แปด กุมภาพันธ์นี้ ประชาชนคนไทยเราเลือกได้ค่ะ ขอโอกาสให้พรรคประชาชน สองใบทั้งคนทั้งบัตรนะคะ แล้วเรามาร่วมตั้งรัฐบาลประชาชนร่วมกันค่ะ